ยั่วเลย
ได้ได้
มาเก๊า
สวัสดีครับผม
เออหล่อเหลือเกินเอาพ่อไป
ต้องเปิด
เอาไปไข้เลือดออกก่อน
เอ้ย
ครับ
งานไข้เลือดออก
ก็
เมลเมล
งานนี้ก็ดีมากเลยนะเอาจริงๆมันเป็นเรื่องที่ <laughs> เข้าวิชาการเฉยเลย
เออ
มันเป็นเรื่องใกล้ตัวพี่จริงๆก็ตั้งแต่พ่อเป็นมาตอนนั้นผมก็ลุ้นตลอดว่าผมจะเป็นไหมเพราะไปกองถ่ายก็ยุงเยอะมาก แล้วก็ล่าสุดก็ มีเพื่อนเป็นเหมือนกันเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเลยครับก็เป็นนางก็เพิ่งหายไปแล้วก็ เขาก็บอกอาการคล้ายๆพ่อเลย
อืม
แล้วก็วันนี้ก็ดีเลยเพราะว่าเราก็จะได้รู้ด้วยว่ามีวัคซีนแล้วหลายๆคนอาจจะไม่รู้ตอนแรกผมก็ยังไม่รู้ว่ามีวัคซีนป้องกันไข้เลือดออก
เออ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนไปฉีดกัน
ค่ะ
นะครับป้องกันไว้ดีกว่า
เออ
อืม
ส่วนตัวเราแข็งแรงเนาะ
อืม
ผ่านพ้นมาทุกโรคโรคร้าย
แข็งแรงก็เป็นพี่
<laughs> เออ
แข็งแรงก็ต้องมันเป็นอยู่แล้วถ้าไม่ได้รับเชื้อ
ค่ะ อ่า
ถึงจะฟิตขนาดไหนก็ช่างแต่ว่าผมอะตอนนี้ถ้าว่าผมแข็งแรงไหมก็ไม่นะมันก็พักผ่อนน้อยลงอะ
เออเออ
ก็ร่างกายก็ต้องการอะไรมาคุ้มกันอยู่เหมือนกันครับ
อืมอืม
จิตใจล่ะคะจิตใจล่ะคะ
จิตใจเหรอ
เออ
จิตใจแข็งแรงอยู่แล้ว
เออ
เฮ้ยสบาย
เอออะไร
เออ
ไต้หวัน
ไป
ไป
ไต้หวันแฟน
ไต้หวัน
แฟนมีตมา
มีต
แฟนมีตที่ไต้หวันก็สนุกดีพี่สนุกดีแฟนๆก็ให้การตอบรับดีที่นู่นแต่ว่า ก็จะต่างกับไทยหน่อยคือที่ไทยอ่ะตอนจัดเราเดินออกไปคนจะกรี๊ดแบบกระจุยกระจายใช่ป่ะแต่ที่นู่นอ่ะเขาจะนั่งเรียบร้อย
เออ
<laughs> นั่งเรียบร้อยมากแบบร้องเพลงก็เรียบร้อยมากผมจนถามว่า ฟังเพลงเคยฟังเพลงที่ผมร้องไหมครับ
เออ
<laughs> เขา
แล้วเขามี react ยังไง
ก็บอกเคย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 ก็มีล่ามแปลให้พี่เวฟแปลให้มาเขาก็บอกว่าเคยฟังแต่ว่าคือที่นี่เขาก็จะนั่งกันเรียบร้อยเรียบร้อยแบบเนี้ยไม่ได้แบบ
เออ เออ
ที่ประเทศเราเขาก็จะกรี๊ดกราดกันอะไรอย่างเงี้ยมี react อะไรกลับมาอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
คุณตกใจว่าคุณไปผิดงานไหมครับ
ทีแรกผมว่าเอ๊ะมันใช่งานผมกับพี่ฟิล์มหรือเปล่าเนี่ยทำไมเขาเงียบขนาดนี้
เออ
แต่แฟนๆก็ไปต้อนรับสนามบินอะไร
อย่างอบอุ่น
โอ้ยใช่ครับนี่
เออ
ที่ไต้หวันก็เป็นอีกงานหนึ่งที่แฟนๆไปรอที่สนามบินเยอะมากๆเลยครั้งแรกที่ไปถ้าไปต่างประเทศคือสิงคโปร์ตอนนั้นที่ไปกับพี่ฟิล์มกับไบร์ทเนาะ
อืม
ตอนนั้นก็มาเยอะเหมือนกันครับแล้วก็มีไปมาเก๊ามาก็ยังไม่ได้เยอะมากที่สนามบินแต่เป็นไต้หวันนี่แหละคือแบบเบี
เยอะมากๆสนามบินแตก
ยดกันแบบเข้ามาครับอันนี้ก็เยอะจริง
อืม อืมอืมยังอืม
เป็นไงพลัง พลังความรักล้นไปหมด
ความรักล้นไปหมด
เออ
เฮ้ยยังรับได้
เ
เอ
ยังรับได้
ออ
อ
หัวใจใหญ่
เออเพราะว่าเดี๋ยวมีอีกใช่ไหมแฟนมีตแบบ
เดี๋ยวมีอีกครับมีอีกแน่นอนครับแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูว่า confirm วันอีกทีนึงว่าวันไหนแต่มีแน่นอน
อืม
จะไปไหนพอจะบอกได้ไหมหลังจากนี้
ก็ ที่รู้ๆตอนนี้ก็จะมีที่มาเก๊าครับ
มาเก๊า
มีมาเก๊า แล้วก็ ในเอเชียเรานี่แหละฮะในละแวกในเอเชียเราก็
มี plan อีกหลายที่เนาะ
หลายที่อ่ะคือเราถ้าผมบอกไปเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเดี๋ยวไม่ได้ไปเดี๋ยวจะอันนี้กันอีกเพราะว่าแฟนๆบางคนเขาซื้อตั๋วรอพี่
ค่ะ
อืม
บางคนแบบถือโอกาสว่าไปดูแฟนมีตเราแล้วก็ไปเที่ยวด้วยเลยอ่ะพอเขาซื้อตั๋วรอแล้วถ้าเกิดว่างานเกิดอุบัติเหตุอะไรแล้วมันเกิดเลื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเสียโอกาสไปเดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆวันเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังอีกทีแล้วกัน
เนาะติดตามได้
จริงๆมันเป็นไปตามที่ฟิล์มแจมพูดไหมว่าปล่อยจอยปล่อยไหลไร้สคริปต์
จริงครับ จริงๆพี่สคริปต์เขาเขียนมาอีกแบบนึงว่าพูดอันนี้ไปพอเอาจริงๆอ่ะมันก็นอกสคริปต์ก็หลุดตาม feel ไปบ้าง
อืม
แล้วก็
เราไม่ได้ลืม
เหมือน ไม่ได้ลืม
อืม
เลิกลากเราอะ
<laughs>
<laughs> ลืมหรือไม่ลืมเอาดีๆเอ
มีลืมบ้าง คือบางครั้งมันปล่อยจอยมันสนุกพอมันสนุกไปก็ลืมพิธีกรเขาก็จะช่วยตบๆเข้ามาให้เหมือนงานไออะไรนะแจม
อ เออ เออ
First Solo Fan Meeting อ่ะ
อืม
ไอตอนนั้นผมก็ลืม
อืม
พี่ตั้มก็บอกเนี่ยนี่ไงถึงนี่แล้วถึงนี่แล้ว
เออ
ผมก็ อ๋อถึงนี่แล้วโอเคอย่างเงี้ยก็คืออย่างที่ว่า
เออ
fan meet มันเป็นกิจกรรมที่มันไม่ได้ fix อะไรอยู่แล้วอ่ะเราก็เล่นตาม
อืม
feel ไปเรื่อยๆดีกว่าสนุกกว่า
แสดงว่าแฟนคลับแต่ละประเทศก็คือสบายใจได้เลยว่าไม่มีใครซ้ำกันแน่
ไม่ซ้ำครับ
เออ
ไม่ซ้ำแน่นอนอาจจะมีบางเพลงที่เป็นเพลงประจำตัวของพวกเราเนาะที่เอาไปร้องให้ทุกคนฟัง อันนั้นอาจจะซ้ำแต่ก็ทุกๆครั้งที่เราไปอ่ะเรา
อืม
ก็คือเนื้อไม่ซ้ำ
จะเปลี่ยนเวอร์ชั่น
เหลือไม่ <laughs>
เนื้อซ้ำ <laughs> โอ้โหเนื้อไม่ซ้ำนี่ไปใหญ่เลยนะ ดนตรีอาจจะไม่ซ้ำเพราะว่าทำใหม่ตลอดครับแล้วก็เพลงต่างๆเราก็พยายามไม่ให้ไม่ซ้ำกันแล้วก็ เรื่องสคริปต์อ่ะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ซ้ำหรอกสคริปต์แต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
อืมเรียกว่าหลายๆอย่างก็เป็นความธรรมชาติของเราแหละไม่ได้
แต่ละที่ไม่เหมือนกัน ใช่ครับ
อืม
อืม
อีกเรื่องหนึ่งแฮชแท็ก เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว
แฮช
เออเป็นเรื่องราวดราม่า
แท็กแจมรชตะ X
เอ้ ย
Fashion Week
เรามี X เหรอ
X Fashion
เอ Fashion Week ไป
Week ไง
อ๋อเห็นแล้วเนี่ยชอบปลดเสื้ออย่างเงี้ยก็ใจสั่นเหมือนกันถ้าจะเป็นเรื่องนี้พี่ก็ทำได้
เดินมา
อันนี้ใช่ไหมแฮชแท็กนั้นใช่ไหมแฮชแท็กปลดเสื้อใช่ไหม
เอาเรื่องนี้ก็ได้
เอาเรื่องนี้ก่อนก็ได้
อ่ะ
เอาเรื่องปลดเสื้อ
เขาบอกว่ากระดุมมันไม่สำคัญสำหรับแจมอีกต่อไปแล้วตอนเนี้ย
คือทำไมเสื้อมันทำมาแค่3กระดุมเหรอหรือ2
นั่นมันไม่มีกระดุมเลยนะพี่
เออยังไงเราเป็นคน
<laughs> ไอเสื้อตัวนั้น
request เองว่าผมขอกระดุมแค่นี้
คืออย่างนี้ <laughs> คือทางแบรนด์เนี่ยทางแบรนด์พี่เขาก็คือพี่สิทธิ์นะเขาก็ทำให้เรา มาในงาน fan meet ด้วยเคยทำมาก่อนก็จะรู้ว่าสไตล์เป็นแบบไหนอยู่แล้ว
เออ เออ
แล้ววันที่ไป fitting อ่ะผมก็เพิ่งเห็นชุดนั้นเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่จะเป็นสูทฝั่งเดียว
อืม อืม
แล้วไอ้ฝั่งเนี้ยก็จะเป็นผ้าแบบคลุมไหล่แล้วเปิดลงไป
อืม อืม
จริงๆพี่เขาก็อยากให้เปิดแค่ประมาณนี้แหละ แต่ผมบอกว่าพี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วถ้ามันจะหลุดก็ปล่อยให้มันหลุดไปเลย
เออ เออ
มันต้องอย่างนี้
ผมว่า
สรุปมันเป็นความต้องการของเราถูกไหม
มันเป็นความต้องการของผมเองคือผมก็อยากให้เดินไปแล้วมันพิ้วอ่ะด้วยรันเวย์เขาอ่ะเขาอาจจะดีไซน์ให้มีลมพัดอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เดินแล้วมันจะได้จึ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แสดงว่างานต่อไปก็กระดุมไม่จำเป็นก็ได้ใช่
นี่ไง
ก็
ไหมครับ
วันนี้ก็ไม่มี
คือ
คุณแจม
กระดูก
ไม่ต้อง
เอาจริงๆเสื้อข้างในเริ่มหายไปแล้วนะตอนนี้
เออ
สักหน่อยกระดุมจะเริ่มหายไปแล้ว
จริงๆแจมรู้สึกว่ามันจำเป็นไหมกับเสื้อคลุมเนี่ย
เออ
ก็ไม่ค่อยจำเป็นแล้วตอนนี้แต่ก็ยังอยากใส่อยู่นะ
เออ เออ
อยากใส่
เออ
แล้วแต่งานไปแล้วแต่งานเออแล้วแต่
เป็นแฟชั่น
เออ
แฟชั่นแฟชั่น
แต่จริงๆมันก็คือหลายๆงานเลยที่แบบเรามักจะแต่งตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้พอ
แต่งตัวแบบนี้คือ
แบบที่ให้คนเขาเห็นอะไรข้างในเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้พี่ในละครก็เห็นผมหมดแล้ว
เออ
เอาจริงเขาอยากให้เขาเห็นด้วยตาเนื้อบ้าง
จะปลดแล้วแป๊บนึงจะปลดแล้วเว้ย
ตาหนูอย่าปลดหนูอย่าปลด
ฮะยังโอ้ย
จะปลด
แน่
ปลด
มือแม่งก็จะไปตลอด
ใจหาย
จริงๆพอมันต้องแบบว่าใส่ชุดอย่างเงี้ยมันจะต้องมีความพร้อมเนี่ยเพราะด้วยความเวลาเราน้อยเราจะฟิตหุ่นยังไงเพื่อให้พร้อมกับชุด
ครับ ก็ lighting ช่วยบ้างพี่แล้วก็
เออ
<laughs>
lighting
แบบ
มีไฟเหรอใช้ไฟ
contour หน่อย
ไปด้วย
เอาละ
ทาอะไรด้วยแต่จริงๆอ่ะเป็นคนมีแบบก็มีทรวดทรงอยู่แล้ว
เออ เออ
มี body
เล่นฟิตเนสมาก่อนอยู่แล้วเงี้ยครับอะไรที่เปิดเกินนี้ไม่ได้เราก็จะเปิดแค่ตรงนี้พออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
เพราะจริงๆถ้าคนอยากแบบว่ามันไม่ต้อง lighting มันต้องใช้เวลานานนะกับการที่เรียกกลับมา
โอ้นานพี่
อืม
นานเอาตอนที่ผม fitting คุณชายอ่ะจำได้เลยว่าหลังจากจบเวลากามเทพแล้วก็มา fitting คุณชายต่อตอนนั้น น่าจะประมาณ2 เดือนเต็มๆเลยครับที่คุมอาหารแล้วก็ปรับโปรแกรมออกกำลังกายใหม่ ต้องมีเวลาอยู่กับมัน
แล้ววันนั้นร่างนั้นจะกลับมาวันนี้ไหม
เฮ้ยนี่มาแล้ว
ไหนอ่ะ
เออเอ้ยอย่าเดี๋ยวปนจริง
ซ่อนรูป ซ่อนรูปอยู่ซ่อนรูปอยู่
เดี๋ยวปนจริง
อย่างตอนนี้มันมีตัวช่วยต่างๆ เรื่องเทคนิคการแพทย์ต่างๆเข้ามาอย่างเงี้ยคุณมี
เออเออเออ เออเออ
<laughs> เราเน้นเทคนิคการแพทย์ครับ
เออ
เอาจริงเทคโนโลยีมันก็ช่วยได้ครับในระดับหนึ่งแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่วินัยแล้วก็ที่ตัวเองมากกว่าว่าเราอยากให้หุ่นเราเป็นแบบไหนรูปร่างเราเป็นแบบไหน
อืม
คือเราต้องของจริงใช่ไหม
ของจริง
พยายามที่จะถ่ายเหมือนโดน
อะไรนะ
ถ่ายเหมือนโดน
เออ
คือจะอย่างนี้ไหม
เอ้ย
เป็นของจริงเนาะของเราอ่ะ
จร
ของจริงของจิริงของผมของจริง
ง
แหม
ไม่
ของแท้
ไม่ใช่ซิกแพคไม่ใช่ซิกแพคปลอมใช่ไหมลูก
ทุกวันนี้เธอยังมีเวลา
ของจริง
ของจริง
เข้าฟิตเนสอยู่ไหม
เออ
ตอนนี้เล่นอยู่บ้านครับ
อ่า
เล่นอยู่ที่บ้านเพราะว่าเราก็ทำคือไม่ได้ทำเป็นยิมขนาดนั้นแต่ว่า ก็มีอุปกรณ์ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกแบบลู่วิ่งดัมเบลอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเก็บไว้แล้วก็ว่างๆเข้าไปเล่น
อืม
ยืนยันว่าของจริงไม่ใช่แอป
ของแท้
แพ้ซิกแพค
ของจริง
เออ
ของจริงของจริงไม่มีทำ
เออขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณแจมคือก่อนหน้านี้เหมือนมีดราม่านิดๆหน่อยๆที่พี่ป้อนออกมาบอกว่าจะไม่มีละครแจมฟิล์มแล้วอะไรแบบเนี้ย
ครับ อ่าฮะ อ๋อ
อืมเราได้เห็นไหมคะ
เห็นครับเห็นผมก็อ่านอยู่ก็ จริงๆก็เคารพการตัดสินใจเคารพความคิดเห็นของแฟนคลับด้วยของทางผู้ใหญ่ด้วยครับจริงๆเราไม่ได้ขัดฝั่งไหนเลย
อืม
ผมว่าเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่จังหวะเวลาโอกาสมากกว่าถ้าวันหนึ่งจะได้เล่นคืออย่างพวกผมบอกสองคนพวกผมบอกตลอดว่า พวกเราไม่ได้ไปไหนกันพวกเรายังอยู่ช่องเดียวกันยังมีโอกาสร่วมงานกันแต่อย่างที่บอกแหละครับมัน confirm ไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตผมก็
อืม
confirm ไม่ได้ว่าจะมีละครด้วยกันในอนาคตหรือจะไม่มี
อืม
แต่การไม่มีอ่ะมันเป็นไปได้ยากมากเพราะมันอยู่ช่องเดียวกันแต่ว่าด้วยบทบาทแบบไหนอ่ะพวกเราสองคนเป็นนักแสดงครับ
อืม
พี่ฟิล์มผมเป็นนักแสดงพูดเสมอว่าเรามีหน้าที่แสดงบทบาทที่เราได้รับออกไปให้คนดูดูมีความสุข สิ่งที่แฟนคลับเขาหวังเขาก็อยากเห็นการที่แบบเคมีสองคนมาคู่กันแหละ
อืมอืม
แต่ ผมว่า สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่โอกาสกับเวลาอนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใน part การทำงานของพวกผมอะครับจริงๆไม่อยากให้ไปตีว่าแบบจะมีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าไปตั้งความหวังจนเกินไปหรือว่าไม่ตั้งความหวังเลย
อืม
พูดเป็นกลางๆไว้ดีกว่าว่า ผมไม่รู้อนาคต
อืม
แต่ผมก็เคารพความคิดเห็นของทุกๆคนครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับเราอ่านหมดทุกอันผมไม่อยากให้มีดราม่าอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเพราะมันไม่ดีหรอกครับคนโดนว่าก็ไม่ดีแฟนคลับก็รู้สึกไม่ดี
อืม อืม อืม
ผู้ใหญ่ก็รู้สึกไม่ดีพวกผมก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะมีดราม่าคือไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
แจมรู้สึกยังไงบ้างในมุมของแจมหลายคนรู้สึกว่าการที่แฟนคลับออกมา active ขนาดนี้คือเขาก็ยังรักแล้วยังอยากเห็นเรา
อืม
ครับก็อย่างที่บอกผมไม่ได้ไปไหนพี่ยังสนับสนุนผลงานพวกผมได้
อืม
พวกผมก็ยังอยู่ในช่องเหมือนกันเหมือนเดิมก็ยังเจอกันเหมือนเดิมเวลามีงานมีโอกาสได้มาทำงานอีเวนต์แบบนี้ก็ได้มาเจอกันอยู่ดี
เออ
แฟนมีตพวกเราก็ยังมีให้ดู ส่วนเรื่องการแสดงไอ้พวกนั้นมันใช้เวลานานมากครับมันผ่านกระบวนการการ casting กันอะไรต่างๆนานาผมว่า บทบาทแต่ละคนที่ได้รับอ่ะมันผู้ใหญ่เขาก็เลือกดีแล้วแหละ
เออ
เขาเลือกดีแล้ว ถามว่าไอ้เรื่องที่แบบจะมาเล่นด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ฮะอนาคตไม่รู้เหมือนกัน
อืม
คือเราเชื่อเรื่องความเหมาะสมเชื่อเรื่อง
จริงอะไร อืม
ก็ยังบอกพวกผมฐานะพวกผมคือตอนนี้คือนักแสดง
เออ
อืม
คือหลาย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 คนก็อาจจะ
อย่างดราม่าที่เกิดขึ้นได้คุยกับฟิล์มไหม
อ๋อถ้ากับพี่ฟิล์มนะครับส่วนใหญ่เจอกันตามงานก็แป๊บๆครับไม่ได้นั่งคุยกันเรื่องแบบดราม่ากันคุยกันเรื่องรายละเอียดงานกันมากกว่า
เออ
แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบอะไรกันไป
อืมอย่างไรแล้วเขาก็คงกลัวว่าถ้าไม่มีละครด้วยกันอะไรเงี้ยความสนิทจะอาจจะไม่ได้สนิทเหมือนเดิมอันนี้เราการันตีให้แฟนๆได้ไหมว่าเรายังสนิทเหมือนเดิม
โอ้ เหมือนเดิมครับตอนแรกๆที่พวกผมเตะบอลด้วยกันก็ไม่เคยถ่ายละครด้วยกันก็ยังสนิทกันเลย
เออ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวเลยบางคนเพื่อนผมหลายๆคนเขาก็ไม่ได้เคยถ่ายละครด้วยกันไม่เคยร่วมงานกันก็เล่นด้วยกันประจำไอ้ตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับยังไงพวกเราก็อยู่ด้วยกันอยู่ดีเหมือนเดิม
เออ แจมฟิล์มยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่ช่องวันนะยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหน
เออ มันรักตรงนี
ยังไม่ไปไหน
้
ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติจัดสรรนะกฎ
เออ
ใช่
แห่งรักดึงดูด
กฎแห่งการดึงดูด
เออ
ก็เอาไว้รอดูแล้วกันนะว่าจะมีไหม
ดูย้อนหลังได้ที่ไหนนะ
ดูย้อนหลังได้เลยค่ะ
อะไรนะ
ยัง
กฎของแรงดึงดูดไงดูย้อนหลังได้ที่ไหนนะ
ครับก็ดูย้อนหลังได้นะฮะที่ตอนนี้ลงอะไรวันดีหรือว่าลงอะไรลงวันดีนะลงวันดีนะครับ
เออ
เข้าไปได้เข้าไปได้เข้าไปดูได้ถ้าคิดถึงกันบางคนผมก็เห็นไปดูกลับไปดูคุณชายอยู่ยังมีอยู่เลย
เออแจมฟิล์มไม่ไปไหนแน่นอน
ไม่ไปไหนครับก็ยังอยู่นี่
เราอยากจะบอกแฟนคลับที่เรา support เรายังไงบ้าง
ที่เขารักเราแหละ
ก็ทุกๆครั้งแหละผมก็บอกว่าขอบคุณมากๆครับที่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ วันนี้ยังเห็นแบบมากันเต็มเลยอ่ะซึ่ง
อืม
ใน Facebook ผมเขาแจ้งเตือนว่าผ่านมาปีหนึ่งแล้วตั้งแต่ตอนที่อีเวนต์แรก
เอ้ย
อีเวนต์เนี้ยก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วผมก็จำหน้าได้หมดนะว่าแบบใครมาใครมาใหม่ใครเคยอยู่มาก่อนอะไรเงี้ยคือจำได้หมดเลยแล้วมันอบอุ่นอะพี่พอมาอย่างนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่เหงาอะ
อืม เราดูน้ำตาลื้นๆนะคะ
ฮะแสบตาโอ้แสบตาไฟแรง
เราดูน้ำแสบตา ซึ้งใจแหละเนาะ
ซึ้ง
เออ
จะเราจะร้องนำทุกอย่างไม่ได้
เออ เออ
แต่เรียกว่าตั้ง1 ปีที่แล้วจน1ปีนี้เขาก็ยังตามมาเพิ่ม
อ่ะ เออ
ก็ยังตามมา
ขึ้น
อืม
ครับแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย ทั้งแฟนๆในไทยแล้วก็ inter fan
เขาก็จะทำงานได้ดีที่สุดเนาะ
ก็เต็มที่ครับเต็มที่เต็มที่เดี๋ยวรอดูผลงานของพวกผมให้ดีรับรองว่าปีหน้าปังแน่นอน
ตอบแทนเขา
เออ
ปีหน้าปังแน่นอน
โอเค
จึงสุด
ครับ
อะ
ๆโอเคไหม
เริ่มเครียดจะไม่เครียด